ต่อหรือแตนตอดแล้วเฮ็ดจังไดบอกให้มันไข่เฮ็ดจังไดบ่ให้มันบวมสำหรับคนที่แพนะ้เวลามีสัตว์กัดหรือตอดเป็นต้นเม่นเพิ่งต่อหรือแตนจังสี่เนาะคนที่แพ้แห้องอีรีเนะ่ เวลามีสัตว์พวกนี้ตอดมันจะขึ้นเป็นพื้นตามโตเต็มโตเลยมันจะขึ้นเป็นพื้นเต็มโตเลยและก็ครัมนี่บางคนเนี่ยมันมันมันตอดบนใดบนน,นึงอยู่หน้าหน้ากระสบวงไข่ไอ้หน้าเลยจนได้ไปหาหมอหรือว่ากินยาไปสัง่งแต่เทิ่งวัดจะสิแพ้ซั่ใดก็สร้าง แต่มันกเกษสิบวมเนาะถ้าเจ้าเห็นสามสิ่งนี้คนที่แพ้แหงอีลีนะ่ะมันตอดปุ๊บมันจะขึ้นปับ๊บมันโผล่ขึ้นบวมขึ้นโคตรไวเลยบวมบวมขึ้นโอโ้โหโผล่โผโขึโ้นโคตรไวเลยซะนั่นสามสิ่งสามวิธีที่เอยจะบอกนี่เจ้าต้องใส่ให้ไวที่สุดคือมันคือมันตอดปุ๊บจะต้องใส่ปับ๊บถ้าโพสันนะ่ะมันจะทายเลย เพราะว่าคนที่แพแห่งอีรีเนี่ยมันจะขึ้นไวพะสิบวานวิธีอีกทีหนึ่งนะก็ต้องไปหายุ่ใส่ดอกมาเบิ้งนี่แหละเอาดินที่มันถึกเงียวนี่แหละสมมติมันตอดตรงนี้เนาอ ท่าโลดท่าปะมันตอดปุ๊บเจ้าก็นเนี่ยเลยเนี่ยแล้วก็ออกมาท่าเลยอันนี้เป็นสูตรที่ปุญญาตาใหญ่เพื่อนเฮ็ดเพื่อนผ้าเฮ็ดแต่เฮิ่งมาเนาะวิธีที่สองท่าบอลเจ้าอยวูวมีต้นอันนี้เห็นบะ ต้นมะแขงนี่ถ้ามองเจ้าอยู่ใกล้ๆมีมีต้นอันนี้ต้นมะแขงนี่ให้เอามากมันแต่ถ้าว่ามีก็เอาซูตตัวหนึ่งก็ได้เด้อถ้ามีให้เอามากเอามากเอามากแกเด้อเอามากใกล้ๆสิซุกนี่มาแล้วบีบบีบนี้กิงซีบีบแล้วเอามากนี่ถารถถ้าบอนมัน ตอดทาแล้วก็ปะไว้ท่นี้แหละส่วนวิธีทีสามเนาะถ้าเจ้าอยู่เือนให้แหลนไปเฮืรนครวเลยไปยิบเอาตัวนี้กระเทียมนี่ยิบมาแล้วก็แกะแกะเอาชีนะแกะแล้วก็ทุบโลดนี่ทุบให้แตกอย่างนี้ซีนะเอาตัวนี้เลยไปทามัน เาหนามทามท่า,าแล้วก็ปะไวเช่นกันแหละสางวิธีที่เว้ามานั้นไซได้ผลหมดนะแล้วจะเอาสะดวกที่จะไซวิธีใดภัสะดวกไซวิธีใดนะก็ลองเห็ดเอาเลยเด้อถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามเนย